จากวันนั้นถึงวันนี้ ย้อนเส้นทางชีวิต 66 ปีของม้า อรนภา ถือเป็นตัวแม่ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน สำหรับนักแสดง กูรูความงาม และพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างม้า อรนภา กฤษฎี เรียกว่าเส้นทางชีวิตของพี่ม้าผ่านมาแล้วอย่างโชกโชน ทั้งวันที่ชื่อเสียงรุ่งโรจน์และดราม่าถาโถม รวมทั้งประเด็นล่าสุดที่กำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในตอนนี้ สำหรับชีวิตในวงการบันเทิงนั้น พี่ม้าถือเป็นคนบันเทิงอีกคนที่ผ่านงานมาอย่างหลากหลาย ทั้งการเป็นนางแบบระดับซูเปอร์โมเดล ผ่านการเดินแบบให้แบรนด์ดังๆลงปก และถ่ายแบบนิตยสารมาแล้วทุกหัว รวมทั้งเป็นพิธีกรช่างแต่งหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม ด้านงานแสดงนั้น พี่ม้าผ่านการแสดงทั้งละครและภาพยนตร์มากว่า 50 เรื่อง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ภาพจำของม้า อรนภา คือดาราพิธีกรที่มีเอกลักษณ์ในความจัดจ้าน ทั้งฝีมือการแสดงและฝีปาก ในส่วนของการกุศลนั้น เจ้าตัวยังเป็นแม่อุปถัมภ์ของ 3 คน YWCA หรือ Young Women Christian Association of Bangkok รับดูแลอุปการะเด็กๆด้อยโอกาสในเรื่องการเรียน และอุปกรณ์การศึกษาเด็กและเยาวชนมาหลายต่อหลายรุ่นอีกด้วย